สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โอ้โอ้ยใครโผล่มาวะ เอามันหยังลูกมันหยัง ไปเฮ็ดหยังหนู โอ้ยนี่นะคะเด็กน้อยวัยวาวุ่น ทั้งหกหน่อโอ้ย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 จะปีนขึ้นมาหาคุณยายเหรอลูก ไหนเอ่ยไหนเอ่ยมาสวัสดีพี่ๆเขาสิ สวัสดีค่ะสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ โอ้ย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 ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ฮึบฮึบฮึบเออยังเหียนอยู่ครับยังเหียนอยู่ยังเหียนอยู่ครับเออเออเครื่องสั่นหมดแล้วเออเออเออกำลังปีนไปครับกำลังปีนไปเครื่องสั่นหมดแล้ว ปีนแบบเครื่องสั่นหมดนะ มันกำลังสิปีนมามันกำลังสิโผแบบเออกำลังสิหูจักออก ยัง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 ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล โอ้ยโอ้ยโอ้ย เก่งกันจังเลยวะเด็กน้อยเนี่ย เออเด็กน้อยเก่งจังเลยไหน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  ไหนใครสุดหล่อใครสุดสวยบ้างลูกไหนดูดิ ไปอย่างทั้งพุ่นนั่น ไปอย่างทั้งพุ่น เออไปอย่างทั้งพุ่น เออนี่นะคะนี่นะคะลูกเจชีกับลูกทันเมอร์นะเนี่ยนี่นะนะนะ เออเอายุงยางยุงยางเออ ลมเนาะ จะขึ้นเนาะ เอาขึ้นมาลูกขึ้นมา ฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอ้ยจิ้นยังไม่ได้ฮะช่วยหนูด้วยคุณยายช่วยหนูด้วย ยายช่วยหนูด้วยครับ โอ้ยนี่ก็ดอกกอเนาะฮะ เออเออเออมาแล้วครับมาแล้วครับอืมอืม เอา อันนั้นเป็นไงนั่น โอ้ยโอ้มาแล้วครับมาแล้วครับโอ้คุณตาคุณตาหนูมาแล้ว คุณตาหนูมาแล้วคุณตาหนูมาแล้วคุณตาหนูมาแล้วเออโอ้ยตกใจอีหลี เอ้ยเก่งจังวะ ว่าตัวเมียเนี่ยทำไมเก่งจังเลยหลานสาวคุณยายเก่งมากเลยอ่ะ โอ้มันคือแข็งแรงถ้ามันจะแหกกรงได้แล้วมันจะแหกบ้านได้แล้วนั่นน่ะ เก่งจังเลยลูกนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วอืม ปาติโช มันเชื้อพ่อเชื้อแม่มันแรงจริงวะ ของแท้เนาะของแท้ เออของแท้มันเป็นจังชีละ เออ เออเดี๋ยวมันจะย่ามใจได้ปะนี่อีกน้อยมันจะย่ามใจได้ปะนี่ เดี๋ยวนะมันจะย่ามใจได้นี่นั่นเด้อันนี้อันนี้ อันนี้เออ นั่นนะนั่นนะ รอลุ้นอยู่ครับรอลุ้นอยู่อ๋อ อย่าเบียดนะครับอย่าเบียดครับผมกำลังจะเกิดครับอย่าเบียดนะครับ อย่าเบียดนะครับอย่าเบียดนะครับ กำลังจะเกิดเลยนะเนี่ย มาคุมกำเนิดกันได้ไงเนี่ย ฮัลโหล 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 ฮัลโหลค่ะ โอ้ยสาวสวยอีกแล้ว สาวสวยของคุณยายอีกแล้ว โอ้ยไม่เป็นไรลุงไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยออกมา เออ ให้มันตัวโตกว่านี้ก่อน ให้มันตัวใหญ่กว่านี้ก่อนค่อยขึ้นมา อันนี้อันนี้อันนี้ยังไม่ยอมนะครับอือโอ้อันนี้ตัวผู้นะครับ อืมเอาแล้วเอาแล้ว <laughs> โอ้ยแค่นี้แหละลูกแค่นี้มันเหนื่อยมันเหนื่อยเดี๋ยวคุณยายไปให้ขนมพ่อกับแม่หนูก่อนนะลูกนะนะ โอ้ยทำไมเก่งจังเลยวะ เก่งจังเลยวะ อืมอย่างน้อยพวกนี้มันเก่งจริงเลย อ่าแล้วนะคะเดี๋ยวคุณยายพามาชมประมาณนี้ก่อนนะคะยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนนะคะเอ็นดูเด็กๆด้วยนะคะ ก็มีแบ่งปันนะคะ มีตัวเมียสองอ่าตัวเมียสี่แล้วก็ตัวผู้สองนะคะ ฝากเอ็นดูเด็กๆด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ